EGCOGroup บุกตลาดสหรัฐคว้าโรงไฟฟ้าลมและโซลาร์จะเป็นอย่างไรไปติดตามได้ในคลิปนี้ครับ หุ้นพลังงานอนาคตไกลต้องจับตา EGCOGroup นะครับ เพราะว่าล่าสุดประกาศดีลใหญ่เข้าซื้อหุ้นของกลุ่มโรงไฟฟ้า Pinnacle ทู ในสหรัฐถึง สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ โดยกลุ่มโรงไฟฟ้าแห่งนี้มีกำลังการผลิตรวมแล้ว สองร้อยห้าสิบเอ็ด เมกะวัตต์เลยครับ ประกอบด้วยโรงไฟฟ้าพลังงานลม DowneastWind หนึ่งร้อยยี่สิบหก เมกะวัตต์ในรัฐเมน ส่วนอีกอันนึงนะครับเป็นโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ใน WheatsboroughSolar หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เมกะวัตต์ครับของรัฐโอไฮโอ โดยทั้งสองแห่งนี้นะครับมีสัญญาซื้อขายไฟฟ้าระยะยาวทำให้มั่นใจได้ว่ารายได้ที่จะเข้ามามีความมั่นคงครับ โดยดรจิราพรศิริคำผู้บริหารของ EGCOGroup มั่นใจว่าการลงทุนครั้งนี้จะสร้างความเติบโตอย่างแข็งแกร่งนะครับและต่อยอดการลงทุนในตลาดพลังงานของสหรัฐตามกลยุทธ์ Triple T ของ EGCO ที่เน้นเพิ่มรายได้และกำไรในระยะยาวครับ แม้ไทยอาจจะได้รับผลกระทบจากการขึ้นภาษีของสหรัฐบ้าง แต่ว่า EGCOGroup ก็ยังมีพันธมิตรที่แข็งแกร่งในสหรัฐพร้อมร่วมลงทุนเพิ่มเติมทำให้ยังมีโอกาสเติบโตในตลาดนี้อีกมาก ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ EGCO ยังมีแผนลงทุนอีกประมาณ สามหมื่น ล้านบาท ขยายธุรกิจทั้งในประเทศและต่างประเทศ โดยเล็งเป้าหมายที่การควบรวมการซื้อกิจการโรงไฟฟ้า สี่ถึงห้า โครงการ กำลังการผลิตรวมมากกว่า หนึ่งพัน เมกะวัตต์ ทั้งโรงไฟฟ้าก๊าซธรรมชาติ และพลังงานหมุนเวียน ซึ่งคาดว่าจะได้ข้อสรุปในไตรมาสสองของปีนี้ครับ บริษัทหลักทรัพย์ Land and House นะครับ มองว่ากำไรปีนี้และปีหน้าของ EGCO อาจไม่เติบโตมากนักจากการสิ้นสุดสัญญา พี พี เอ ของเคชอนฉบับเดิม แต่ไม่ต้องห่วงว่าเพราะ EGCO ยังคงจ่ายเงินปันผลที่มั่นคง และมีแนวโน้มที่เพิ่มขึ้น โบรกเกอร์ยังแนะนำนะครับว่าให้ซื้อหุ้น EGCO โดยให้ราคาเป้าหมายที่ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อหุ้น และมองว่าอัตราเงินปันผลที่สูงถึง หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นั้นน่าสนใจมากครับสำหรับนักลงทุนระยะยาวที่เน้นเงินปันผล ดังนั้นใครที่กำลังมองหาหุ้นที่ดี มีอนาคต มีความมั่นคง และเติบโตอย่างยั่งยืน EGCO ถือเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามครับ